เก๊ทำได้ไหมครับ
คือจริงๆต้องบอกว่าของปลอมเนี่ยทำได้ไหมคือเขาทำได้
ครับ ครับ
ทำได้นะฮะแค่คล้ายๆแต่แต่ว่า
สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติมะอะอุเรียนรู้ศึกษาก่อนสะสมพระเครื่องหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ากับรายการรู้ให้ชัด
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ พบกับรายการรู้ให้ชัด ผมนายธี
ครับผมพจน์เก้าเทวาครับ
ครับ มาเรียนรู้และศึกษาก่อนที่จะสะสมพระเครื่องหลวงปู่ศุขกันนะครับ
ครับ ครับ
ครับผม โค้ชครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณแฟนรายการนะครับ
ครับ ครับ
นะครับ ที่มีการแวะมาเยี่ยมเยียน
ครับ
นะ แล้วก็มีการตอบกระทู้กันเนาะ
ครับ
ครับผมต้องขอ
ก็คือมันมีคอมเมนต์ดีๆเข้ามาในรายการเราเราก็ต้องเอ่อกราบขอบพระคุณ
ครับ ครับผม
แฟนๆรายการนะครับที่ให้ข้อคิดเห็นเพื่อเราจะนำข้อคิดเห็นเหล่านี้ไปปรับปรุง
ครับ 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 ครับแล้ว
ให้ดียิ่งๆขึ้นไป
และส่วนหนึ่งก็เป็นเป็นกำลังใจให้เรา
ครับ
สร้าง
ครับผลิตผลงานดีๆออกมา
คิด ใช่ครับเพราะว่าเพจเราเริ่มจากศูนย์นะ
ครับ ครับ
ไม่มีคนรู้จักนะครับมามาได้ขนาดนี้ก็ขอบคุณต้องขอบคุณมากจริงๆครับครับขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณครับก็คือจริงๆวัตถุประสงค์จริงเนี่ยก็คือ
ครับ
อยากให้เรียนรู้
ครับ
ศึกษาแล้วก็สะสม
ได้ด้วยตัวเองดูได้ด้วยตัวเองนะครับเป็นเป็นเบื้องต้น
นะครับ ใช่ครับผม ครับเพื่อเผยแพร่บารมีหลวงปู่แล้วก็เป็นวิทยาทานแก่แฟนๆรายการที่เข้ามาร่วมติดตามเรา
ตอนนี้ ครับ ครับ ครับผมนะครับโอเควันนี้พจน์มีพระพิมพ์อะไรมาให้เราเรียนรู้กันครับ
นะครับ ครับวันนี้ก็เป็นหมวดยอดนิยมอันดับหนึ่งในหมวดเนื้อชินตะกั่ว
อืม
นะครับก็คือเป็นพิมพ์ประภามณฑลรัศมี
ครับ
หะเนื้อในหมวดเนื้อชินตะกั่ว
ทำไมทำไมถึงเรียกว่าเป็นพิมพ์ยอดนิยมอะครับ
ก็คือในในกลุ่มเนื้อชินตะกั่วเนี่ยต้องบอกว่าตั้งแต่ในอดีตจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยหมวดพิมพ์นี้
ครับ ครับ
ได้ได้รับความนิยมอันดับหนึ่ง
อืมผมเคยเห็นพระที่มีคือพระพิมพ์เนี้ยเป็นเป็นเป็นพิมพ์เอกลักษณ์ของหลวงปู่ถูกไหมครับ
ใช่ฮะก็คือมีองค์องค์พระนั่งประทับฐานบัวคว่ำบัวหงายนะครับแล้วก็มีเส้นรัศมี
ครับ อืมแต่ว่าฐานเนี่ยบางทีที่ที่เห็นที่ ที่ผ่านมาเนี่ยจะมีฐานหลายหลายรูปแบบใช่ไหมครับก่อนหน้านี้ครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับก็
มามาชัดเจนตอนกรมหลวงท่าน
ใช่ครับก็คือมีการสร้างแม่พิมพ์ที่เป็นรูปแบบขึ้น
อืมก็เลยจัดว่าเป็นพิมพ์นิยมใช่ไหมครับ
นะครับ ใช่ครับผม
อ่าตอนนี้เรามามามารู้จักพิมพ์นี้กันนิดนึงอ่าลักษณะการสร้างนี่เป็นเป็นบล็อกนี่เป็นยังไงครับ
ครับ คือต้องต้องต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับคือเอ่อในยุคจริงๆแล้วเนี่ยการสร้างพระหมวดพิมพ์นี้ในยุคมีตั้งแต่ในยุคแรกๆนะครับก็คือมีองค์พระนั่งประทับฐานบัวคว่ำบัวหงายแล้วก็มีเส้นรัศมีเหมือนกับว่าพระพุทธนั่งประทับนะครับแล้วก็มีเส้นรัศมีเปล่งออกมา
วิธีการ ครับ ครับ อืม ครับ อืม
นะครับ
ครับ
แต่ทีนี้ว่าในยุคแรกๆเนี่ยการสร้างเนี่ยแม่พิมพ์เนี่ยเขายังยังไม่ได้เป็นบล็อกหินนะฮะยังเป็นแม่พิมพ์ที่เป็นไม้นะฮะ
อืม อ่า
กดใส่แม่พิมพ์กดใส่ดิน
ครับ
นะครับแล้วก็มีการเทหล่อ
อ่า
นะฮะอันนี้คือในยุคต้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยมีการจัดสร้างมาตั้งแต่ยุคแรกๆแล้วคือเป็นเป็นเอกลักษณ์เลย
มา ครับผม รูปแบบประภามณฑลมีเส้นรัศมีนี่เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับผม
นะครับตอนนี้เรามาดูว่าวิธีการพิจารณาพระพิมพ์นี้
ครับ
นะครับเริ่มจากด้านหน้าก่อนได้ไหมครับ
ครับ
ด้านหน้านี่เราเราเห็นพระเนี่ยเราจะดูยังไงครับด้านหน้า
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยพิมพ์พิมพ์เนี่ยก็คือแบบเดียวกับโลหะผสมเลย
ครับวิธีการพิจารณาใช่ไหม
ใช่ครับก็คือในอันนี้คือพิมพ์พิมพ์แบบเดียวกันกับในกลุ่มโลหะผสมเลยก็คือแม่พิมพ์เนี่ยคือแม่พิมพ์เดียวกัน
แม่พิมพ์เดียวกันครับ
แต่ว่าแต่ว่าข้อแตกต่างคือเอ่อการเทตะกั่วเนี่ยจะเทก่อนโลหะผสมนะฮะเหมือนกับเทดูแม่พิมพ์นะฮะแม่พิมพ์เนี่ยจะไม่ปรากฏหน้าตา
ครับ อืม ครับ
ครับ
ก็คือผมสรุปนิดนึงนะครับว่าก็คือพระเนี่ยดูลักษณะของแม่พิมพ์
ครับ
ของประภามณฑลมีเส้นรัศมียังไงก็คือดูจากองค์พระที่ที่เราพูดไปก่อนหน้าแล้วนะฮะผลมะตูม
ครับ ครับ ใช่ครับก็คือ หลักการพิมพ์พิมพ์เดียวกันครับ
ครับ วงแขน
ครับ
การพิจารณาเรื่องของขาแล้วก็
ครับ ฐานบัว
ฐานบัว
ครับ
นะครับไอ้ตรงที่เราเคยแบ่งส่วนให้ดู
ครับ
นะครับต้องไปพิจารณาอย่างนั้นได้เลยนะครับ
ใช่ฮะหลักการเดียวกันเลยเพราะว่าบล็อกพิมพ์เนี่ยคือบล็อกเดียวกัน
นะครับ อืมบล็อกเดียวกันนะครับ
ครับ
อ่าส่วนกลับมาดูด้านหลังนิดนึงครับด้านหลังนี้พพิจารณายังไงครับ
ครับ คือจริงๆด้านหลังเนี่ยถ้าพี่จ๋อมสังเกตดูดีๆก็จะเหมือนกันเพียงแต่ว่าข้อต่างเนี่ยตะกั่วเนี่ยเวลาเทเนี่ยเนื้อเขาจะเนื้อเขาจะนิ่มนะฮะเขาจะไม่มีการแต่งลบคม
ครับ อืม ครับ
เหมือนกับโลหะผสมเห็นไหมฮะโลหะผสมเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นโลหะโลโลหะแข็ง
อืม ครับ ครับ
พอเทหล่อไปแล้วเนี่ย จะมีจะมีจะมีความคม ช่างเขาเลยต้องใช้ตะไบแต่งหลัง
ครับ
นะฮะตะกั่วเนี่ยเป็นอะไรที่เทหล่อได้ง่ายกว่า
อ่าตะกั่วนี่เป็นตะกั่วนม
คือเป็นตะกั่วนมก็มี
เป็น
เป็นตะกั่ว ตะกั่วเอ่อตะกั่วผสมเงินก็มี
อ่า
ครับ
อ๋ออันนี้ก็ไม่เป็นเกณฑ์ใช่ไหมครับ
คือคือต้อง
มันมีทั้งทั้งเนื้อทั้งสองเนื้อหา
ใช่ครับผมคือจริงๆแล้วต้องต้องเข้าใจเรื่อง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 มวลเอ่อเรื่องมวลสารเหมือนที่ผมเคยกล่าวมาก็คือ
ครับ ครับ
ถ้าเป็นโลหะผสมเนี่ยเป็นโลหะแข็งนะฮะ
อืม
ตะกั่วเป็นโลหะนิ่ม
ครับ
นะฮะลักษณะเนี่ยจะต่างกัน
อืม
ครับอย่างอย่างองค์ตะกั่วเนี่ยที่เรานำนำมาพิจารณานำมาบรรยายเนี่ยตะกั่วเนี่ยเราจะสังเกตว่าด้านหลังเนี่ยจะไม่มีการจะไม่มีการแต่ง
ครับ
เห็นไหมก็คือกดหลังเลย
อืมครับ อ่าเดี๋ยวผมผมขยายให้รู้คุณผู้ฟังดูนิดนึงนะครับอ่านะ
ครับ
นะครับ อันเนี้ยลักษณะของ
ใช่ฮะเราจะสังเกตว่าถ้าพี่
เหมือนกับที่ที่พออธิบาย
ใช่ฮะพี่หยอมสังเกตดูคือตะกั่วเนี่ย
ครับ
จะไม่มีรอยแต่งตะไบเห็นไหมฮะเพราะว่าเวลากดแล้วปุ๊บเนี่ย
ครับ
เขาเรียกว่าการยุบตัวเนี่ยจะกดได้ง่ายจะจะกดพิมพ์ได้ง่ายกว่าโลหะผสม
ครับ
นะฮะเลยจะจะไม่ปรากฏการตกแต่งบริเวณด้านหลัง
แต่ก็จะถ้าสังเกตจะมีเนื้อ เกิน
ฮะ
ออกมาตามตามขอบบ้าง
ใช่ตามขอบ
นะครับ อันนี้เป็นจุดสังเกตนะครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนเมื่อกี้ที่พจน์บอกก็คือเนื่องจากตะกั่วเป็นนิ่มเพราะฉะนั้นด้านข้างก็ก็
ครับ ด้านข้างก็จะเรียบๆนะฮะบางองค์มีขอบนะฮะช่างเขาก็จะก็จะเอาตะไบรูปออกบ้าง
ก็ เรียบๆใช่ไหมครับ ครับ
นะครับ
เดี๋ยวผมดูด้านข้างนิดหนึ่งอ่าด้านข้าง
เห็นไหมจะสังเกตว่าด้านข้างจะก็เป็นเรียบๆคือเนื่องจากว่า แม่พิมพ์เนี่ยเป็นแม่พิมพ์หิน
ครับ
อ่าตะกั่วเนี่ยคือถ้าในกลุ่มโลหะเอ่อใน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 กลุ่มประภามณฑลเนี่ยพิมพ์นิยมเนี่ย
ครับ
แม่พิมพ์เนี่ยก็คือจริงๆแล้วคือเขามีการเอ่อ สร้างแม่พิมพ์เนี่ย สร้างเอ่อสร้างแม่พิมพ์ขึ้นมาแล้วก็ดูแบบก่อนที่จะเทโลหะผสมจริง
ครับก็คือเหมือนเหมือนเป็นเหมือนลองพิมพ์นะครับลองพิมพ์
ใช่ครับคือคือถ้าเป็นเป็นพระเหรียญก็คือลองพิมพ์
อ่า
นะฮะ
ครับครับผมส่วนหมวดนี้จานมีไหมครับ
มีทั้งพบเจอรอยจานก็มีไม่พบเจอรอยจานก็มีอันนี้คือไม่ไม่เป็นเกณฑ์ในการพิจารณาแต่ทีนี้ว่าผมมาอยากในหมวดพิมพ์นิยมเนี่ยผมอยากให้ดูเรื่องเรื่องของเรื่องแม่พิมพ์แม่พิมพ์เป็นหลัก
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็ ตะกั่วนะฮะจะมีทั้งตะกั่วตะกั่วแข็งก็คือตะกั่วผสมเงิน
ครับ
นะครับแล้วก็ตะกั่วนิ่มก็คือตะกั่วน้ำนม
อืม
อยากให้ดูเลยในเรื่องตรงนี้
ครับแล้วแล้วเออเรื่องของ ถ้าเป็นจาน
ครับ
ส่วนมากจานตัวอะไรครับ
ก็คือเป็นตัวพุทธ
ตัวพุทธ
ใช่ฮะอยู่ที่ว่าจะเป็นพุทธแคล้วคลาดหรือพุทธเมตตาเนี่ยแล้วแต่แล้วแต่อ่าแล้วแต่การจานในแต่ละครั้งอันนี้อันนี้อันนี้เรื่องเรื่องรอยจานก็ไม่ไม่ได้เป็นเกณฑ์
อืมอันนี้คือ อันนี้ ไม่ได้เป็นเกณฑ์ใช่ไหมครับก็คือจุดสังเกต
ครับ
ในท้ายคลิปนี้พจน์อยากให้สังเกตเรื่องของ
ครับ คืออยากอยากอยากให้ไปจดจำเรื่องแม่พิมพ์ก็คือหลักการพิจารณาเนี่ยคือพิมพ์เนี่ยเป็นแบบพิมพ์เดียวกัน
แม่พิมพ์ ครับ
กับพิมพ์นิยมเพียงแต่ว่าผมย้ำว่าไอ้พิมพ์พิมพ์ประภามณฑลพิมพ์รัศมีในหมวดตะกั่วเนี่ยจะไม่พบเจอหน้าตา
ครับ ครับ อ่าครับผม
นะฮะเนื่องจากว่าเป็นการที่ เทหล่อเหมือนกับเทดูพิมพ์ก่อน
ครับ
ก่อนที่จะแก้แม่พิมพ์ขึ้นมาใส่หน้าตา
ครับผม
นะฮะก็คือพระเหล่านี้เขาก็ไม่ได้ ไม่เทลองพิมพ์แล้วเนี่ยพระก็ถูกเอามาใช้ ถูกเอามาใช้งานไม่ได้ไม่ได้เอาไปทำลายทิ้ง
อืม ครับผม
นะครับก็คือเอามาใช้งานในการในเอ่อเหมือนกับมาแจก
ก็คือ ไม่ได้ไม่ได้ทดลองแล้วก็
ใช่ฮะ เหมือนกับเหมือนกับพระที่เหลือในโรงงานอะไรพวกนี้ที่
ทิ้งไปเลย อืม
เวลาช่างเนี่ยเขาจะดูแม่พิมพ์นะฮะเหมือนเหมือนปั๊มเหมือนเหมือนเราจะปั๊มเหรียญครับพี่จ๋อมคือ
ครับ
ช่างในโรงงานปั๊มเหรียญเนี่ยเขาก็จะปั๊มตะกั่วลองพิมพ์ก่อนเพื่อจะดูความคมชัด
ครับ ครับ
นะฮะแต่ว่าอันนี้ข้อต่างก็คือเป็นพระหล่อเหมือนกับเทดูบล็อกก่อนว่าบล็อกเนี่ย
ครับ ครับ
พอพอเราแกะออกมาแล้วแบบเนี้ยเทดูว่าลักษณะเนี่ยพิมพ์เนี่ยออกมาคมไหม
ครับ ครับผม
อ่าแล้วช่างเขาก็จะตกแต่งแม่พิมพ์ต่อก็คือใส่หน้าตาใส่ เส้นสังกติให้ชัดขึ้น
ครับ
ใส่กำไลข้อเท้าในองค์พระ
อ่าครับผม
นะครับ
พอ
คือ คือหลักการพิจารณาเนี่ยก็จะแบบเดียวกันเลยฮะก็คือแม่พิมพ์ตัวเดียวกัน
ใส่ อืม ครับผม
นะฮะในกลุ่มประภามณฑลพิมพ์นิยมเนี่ย
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดดูเรื่องของประภามณฑล เนื้อเนื้อทองแดงได้
ใช่ครับ
เนื้อโลหะผสมได้นี่ก็มาดูตะกั่วได้
ใช่ครับผมต่างกันก็คือเอ่อบางองค์เนี่ย ที่เป็นที่ที่ที่เป็นที่เป็นเอ่อประภามณฑลพิมพ์นิยมรัศมีเนี่ย
ครับ
บางองค์เนี่ยคือมันมีอีกหลายหมวดพิมพ์
ครับ
นะฮะแต่ว่า ถ้าถามว่าเราดูยังไงคือพิมพ์นิยมก็คือให้ดูฐานบัว จะเหมือนกับกลุ่มโลหะผสม
ครับ
ตรงนี้
พิมพ์นิยมนี้พูดถึงราคาใน
ปัจจุบันก็
ตะกั่วนี้ราคาแตกต่างกับพิมพ์ไม่นิยม
ถ้า ถ้า ถ้าสวยๆเนี่ยราคาสูงปัจจุบันนี้
ใช่ไหมครับ
นะครับ
โอเค ค่ะก็ น่าจะ เรื่องของให้ไปจดจำเรื่องของ เอ่อวิธีการพิจารณา วิธีพิมพ์พระนะครับเป็นเป็นเป็นหลักเนาะ
ครับ ครับ
ครับ ท้ายคลิปก็โพสต์มีอะไรแนะนำเพิ่มเติมไหม
ก็คือท้ายคลิปเนี่ยผมอยากให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะฮะหรือแฟนๆรายการเราเนี่ยนะครับคือองค์ประกอบหลักที่เราบรรยายมาหลายๆหลายๆครั้งนะครับผมจะย้ำเสมอว่าเรื่องพิมพ์พระเป็นองค์ประกอบหลัก
ครับ ครับ ครับ
นะครับอยากให้ดูเรื่ององค์ประกอบของแม่พิมพ์นะฮะแล้วก็ วันณะตะกั่ว
ครับ
นะฮะเป็นตะกั่วแข็งหรือตะกั่วนิ่มไอ้ตรงนี้เป็นข้อจดจำ
ครับ ครับ
นะครับหรือคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยมีข้อสงสัยนะครับมาพบเจอผมได้ที่ร้านชั้นสาม
ครับ
นะครับพันทิพย์งามวงวาน นะครับยินดีให้คำแนะนำนะครับหรือ
ครับผม
มีพระตามรูป
ครับ
ทางรายการเราก็ยินดี
ครับส่งส่งมา ไลน์ แอดที่
ใช่ครับยินดีรับเช่านะครับ
ส่งมา ไลน์ แอดตอนที่เราขึ้น title ข้างหน้าไว้ให้เรา
ครับยินดีเลยครับ
นะครับ โอเคครับงั้นวันนี้เรื่องของพิมพ์ เนื้อตะกั่วพิมพ์ประภามณฑลรัศมีพิมพ์นิยมนี้ก็
ครับ ครับ
น่าจะครบเนาะ
ครับ
ครับผม มันมันไปทบทวน
ครับ
วิธีการดู พิมพ์พระนะครับ
ครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเนี่ยก็เราค่อยเอาพิมพ์หมวดรัศมีเนี่ย
แล้วจะได้ ครับ
ในหมวดอื่นๆก็คือมันยังมีแยกย่อยไปอีกเอามาแนะนำกัน
อืม ครับ
นะครับ
เดี๋ยว อีกนิดนึงท้ายคลิปแล้ว
ครับ
เก๊ทำได้ไหมครับ
คือจริงๆต้องบอกว่าของปลอมเนี่ยทำได้ไหมคือเขาทำได้
ครับ ครับ
ทำได้นะฮะแค่คล้ายๆแต่แต่ว่าวนะตะกั่วเนี่ยจะจะต่างกัน
อืม
วนะตะกั่วจะต่างกัน
ครับผม
นะฮะเวลาพระเนี่ยเราก็คือเราสังเกตว่าวนะตะกั่วสีเนี่ย ข้อจดจำก็คือเรื่องสีอีกข้อหนึ่ง
ครับ
นะสีเนี่ยจะไม่จะไม่ออกดำนะสีจะออกเป็นอมเทาๆนะถ้าในองค์มีประหลอดก็ให้ดูประหลอด
อ่าครับผม ครับผม
ครับ
โอเคครับผมงั้น วันนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนเนาะ
ครับ ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ